สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ผมจะมาสอนวิธีการใช้งาน Google Meet นะครับบนเครื่องสมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ต HUAWEI กันนะครับเพราะมีเพื่อนสมาชิกสอบถามผมเข้ามาเยอะพอสมควรเลยนะครับว่าให้ช่วยสอนให้นิดหนึ่งนะครับแต่เดี๋ยวผมเท้าความนิดนึงเหตุผลอะไรหรือเพราะอะไรที่ไม่สามารถใช้งาน Google Meet Google Classroom บนอุปกรณ์ HUAWEI ได้นะครับเพราะว่าในส่วนตัวอุปกรณ์ HUAWEI รุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาจะไม่ได้ติดตั้งในส่วนตัว Google Mobile Service มาในตัวเครื่อง ดังนั้นก็เลยจะไม่สามารถใช้งานในส่วนตัวแอปพลิเคชัน Google Meet Google Classroom ได้ เพราะว่า Google Meet Google Classroom เป็นบริการของ Google นั่นเองนะครับ ดังนั้นเมื่อใช้งานแอปพลิเคชันไม่ได้ เราสามารถใช้งานวิธีการไหนได้บ้างนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วหลักๆมันจะมี สอง วิธี วิธีที่หนึ่งนะครับ การใช้งานผ่านเว็บเบราว์เซอร์ วิธีที่สองนะครับ การใช้งานผ่านเจ้าตัวแอปพลิเคชันจำลองระบบ Android นะครับ หรือที่เรียกว่า G-Space นั่นเองนะครับ โดยคลิปนี้ผมจะมาสอนทั้งสองวิธีการนะครับ เรามาดูวิธีการแรกก่อนเลยนะครับ การใช้งานผ่านเว็บเบราว์เซอร์นะครับ ขั้นตอนแรกให้เราแตะไปที่เบราว์เซอร์เลยนะครับ พอแตะไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราพิมพ์ตรงช่องค้นหา ยู อาร์ แอล เลยว่า Google หรือว่าถ้าใครมีคำว่า Google ขึ้นมาแล้วก็สามารถแตะได้เลยนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับให้เราปิดในส่วนของตัว Desktop Version ก่อนนะครับ เพราะอะไรต้องปิด Desktop Version ก่อนนะครับสำหรับในส่วนแท็บเล็ตเนี่ยเวลาเปิดลงชื่อเนี่ยมันจะเปิดเป็น Desktop Version เลยให้เราปิดก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราลงชื่อในขณะที่เราเปิดเป็น Desktop Version เนี่ยมันจะฟ้องว่าเบราว์เซอร์นี้ไม่ปลอดภัย จะไม่ให้เราลงชื่อเข้าใช้งานนั่นเองนะครับ เราปิดก่อนนะครับ พอปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราแตะไปที่ Google เลย หลังจากนั้นนะครับในช่องค้นหานะฮะ ให้เราพิมพ์ไปเลยนะครับ อ๋อ จริงๆแล้วเราสามารถแตะที่ตรงลงชื่อเลยก็ได้นะครับ เพราะว่ามุมขวามันมีคำว่าลงชื่อเข้าสู่ระบบแล้วนะครับ เราแตะลงชื่อเลยนะฮะ ตรงลงชื่อตรงนี้นะครับ ให้เราใส่บัญชีที่เราจะต้องใช้ในส่วนตัว Google Meet ไปสำหรับถ้าเป็นน้องนักเรียนหรือว่าคุณลูกเนี่ยครับที่ต้องเรียนออนไลน์ เขาจะมีในส่วนตัวบัญชีที่ให้มานะครับ เราเอาบัญชีนั้นมาใส่ในช่องนี้เลยนะครับ ใส่ลงไปเลยนะฮะ อ่าโอเคนะครับ พอลงชื่อเข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ ถ้าเป็นในส่วนตัวแท็บเล็ตนะครับ ให้เราไปตั้งค่าเปิด Desktop Version อีกครั้งหนึ่งก่อนนะครับ จะสามารถใช้งานได้จริงๆแล้วมันไม่ได้เพียงแค่แท็บเล็ตอย่างเดียวสมาร์ทโฟนก็เหมือนกัน เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ตั้งค่าเป็น Desktop Version หรือว่าตั้งค่าเป็น Desktop Mode เมื่อเราแตะไปในส่วนของตัว Meet ปุ๊บมันจะบังคับให้เราดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ซึ่งตัวนี้มันไม่มีบริการ Google นะครับ มันก็จะไม่สามารถโหลดแอปได้นะครับ ดังนั้นต้องเลยต้องเปิดเป็นในส่วนตัวที่ตั้ง Desktop หรือว่า Desktop Version นั่นเองนะครับ พอเปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราปิดนะครับ แล้วก็เปิดในส่วนของตัวแอปอีกทีหนึ่งนะครับ เราจะพิมพ์ที่ช่องค้นหาว่า Meet เลยก็ได้ หรือว่าแตะที่ตารางตรงนี้ แตะที่ Meet ก็ได้เช่นกันนะครับ ตรงนี้นะครับเราก็จะสามารถใช้งานได้แล้ว โดยเราสามารถป้อนรหัสหรือลิงก์เข้าไปได้เลยนะครับ โดยตัวถ้าใช้งานผ่านเครื่อง HUAWEI นะครับ เราจะไม่สามารถแตะลิงก์ที่เขาส่งมาให้และเข้าประชุมได้นะครับ เราจะต้องจดรหัสมาใส่ ซึ่งรหัสตัวนี้จดได้จากตรงไหนนะครับ ด้านหลังลิงก์นะครับ ตรงคำว่า ดอท คอม มันจะมี slash แล้วมีภาษาอังกฤษประมาณ สิบ ตัวนะครับ เราเอาภาษาอังกฤษตัวนั้นมาใส่ที่ช่องป้อนรหัสหรือลิงก์นะครับ แล้วก็กดเข้าร่วมประชุมก็สามารถประชุมได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการใช้งานผ่านตัวเว็บเบราว์เซอร์แล้วเพิ่มความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ เราสามารถแตะที่จุดไข่ปลา สาม จุดมุมบนขวานะครับ แล้วเพิ่มไปที่หน้าจอหลักได้นะครับ ครั้งต่อไปเราจะใช้งานนะครับ เราก็แตะที่ในส่วนตัว shortcut ที่เราเพิ่มมาหน้าจอหลักได้เลยนะอันนี้คือวิธีการใช้งานผ่านเว็บเบราว์เซอร์นะครับ การใช้งานผ่านเว็บเบราว์เซอร์ก็จะมีข้อจำกัดอยู่นะครับ ด้วยสัดส่วนหน้าจอเนี่ยเขาทำมาเพื่อในส่วนของตัวเป็นอุปกรณ์ที่เป็นคอมพิวเตอร์นะครับ ดังนั้นเนี่ยบางทีมาใช้บนแท็บเล็ตหรือว่าสมาร์ทโฟนนะครับ พวกหน้าต่างหรือว่าอะไรเนี่ยมันก็จะสัดส่วนอาจจะไม่ได้เหมือนแอปพลิเคชันนั่นเองนะครับ แต่ว่าก็สามารถใช้งานเข้าเรียนได้ตามปกติทั่วไปนะครับ แต่ว่าเบราว์เซอร์นี่ก็จะมีข้อจำกัดอีกหนึ่งอัน ก็คือว่าจะไม่สามารถแชร์หน้าจอได้นั่นเองนะครับ คราวนี้เรามาดูวิธีการที่สอง ใช้งานผ่านเจ้าตัวแอปพลิเคชันจำลองระบบในส่วนตัว Android นะครับ ซึ่งตัวนี้เราสามารถดาวน์โหลดได้จาก App Gallery เลยนะครับ แตะไปที่ App Gallery หรือว่า Store ของทาง HUAWEI นะครับหลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เราพิมพ์ค้นหาว่า G Space นะครับ พิมพ์ว่า G Space เลยนะครับ หลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ เรากดติดตั้งเลย พอกดติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อมาให้เรากดเปิดเลยนะครับ แล้วกดเริ่มนะครับ แล้วกดอนุญาต กดอนุญาตอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นกดดำเนินการ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะฮะ โอเคนะครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราลงชื่อเข้าใช้งาน วิธีลงชื่อเข้าใช้งานนะครับ ให้เราแตะไปที่ YouTube หรือว่าแตะไปที่ตัวแอปพลิเคชัน Gmail ก็ได้นะครับนะผมแนะนำว่า YouTube ก็ได้ แตะเข้าไปปุ๊บ มันจะเด้งให้เราลงชื่อนะครับ แอปตัวนี้เป็นแอปฟรี มันจะมีโฆษณานิดนึงนะครับ เมื่อเขาโฆษณาเสร็จ เขาก็จะเด้งให้เราใช้งานนะครับ เรากดลงชื่อได้เลย ตรงลงชื่อตรงนี้นะครับ เราต้องใช้ในส่วนตัวบัญชีที่จะเข้าเรียนออนไลน์ผ่านตัว Google Meet นะครับโดยอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ วิธีหลักการของเขานะครับ เขาจะหลอกระบบว่าตัวนี้เป็นเครื่องที่มีตัว จี เอ็ม เอส หรือว่าบริการ Google Suite นั่นเองนะครับ โดยตัวนี้เขาบอกว่าเขาจะหลอกอุปกรณ์ว่าเป็น Nova สี่ อี ดังนั้นนะครับ ถ้าเมลที่เราใส่เข้าไป มีการแจ้งเตือนว่า Nova สี่ อี เข้าไป ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าตัวแอปพลิเคชัน G Space เขาจะหลอกระบบนั่นเองนะครับ ซึ่งในส่วนของตัวแต่ละรอบมันจะไม่เหมือนกันนะครับ บางเครื่องก็จะเป็น พี สามสิบ บางเครื่องก็จะเป็น Mate ยี่สิบ บางเครื่องก็เป็น Mate ยี่สิบ Pro นะครับ แล้วแต่รอบแล้วแต่การสุ่มของเขาเลยนะครับอ่ะโอเคนะครับ ลงชื่อเข้าใช้งานเลยนะฮะถ้ามันหมุนนานๆแบบนี้นะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ ให้เรา back ออกมานะครับ ให้เราออกมาจากแอปตัวนี้เลยนะฮะ แล้วก็แตะไปที่ YouTube เข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ หรือถ้ายังไม่ได้ให้เราปิดแอปเข้าใหม่นะครับอ่าโอเคนะครับ เราไม่โหลด YouTube นะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ คราวนี้ครับที่ในแอปตัวนี้จะไม่มี Play Store และถ้าไม่มี Play Store เนี่ยเราจะใช้งานยังไงนะครับ เราสามารถติดตั้งในส่วนตัว shortcut ได้ วิธีการติดตั้งก็ไม่ยุ่งยากอะไรเลยนะครับ ให้เราดาวน์โหลดไฟล์ไปติดตั้ง สอง ไฟล์นะครับไปโหลดไฟล์ติดตั้ง หนึ่ง ไฟล์ แล้วก็เป็นไฟล์อันหนึ่งเพื่อจะลิงก์เข้าไปติดตั้ง shortcut นั่นเองนะครับ ซึ่งผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปนี้เราก็สามารถดาวน์โหลดจากใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ขั้นตอนนะครับก็ให้เราไปติดตั้งเลยนะครับ ซึ่งส่วนมากถ้าเราดาวน์โหลดมาเนี่ยมันก็จะไปอยู่ในส่วนของตัว ตัวจัดการไฟล์แล้วก็ดาวน์โหลดนะครับแล้วก็เบราว์เซอร์นะครับมันจะอยู่ในนี้นะครับ อ่าตัวนี้ผมได้มาแล้วนะครับ ผมส่งในส่วนตัว HUAWEI Share มา มันจะอยู่ที่โฟลเดอร์ HUAWEI Share นะครับเดี๋ยวผมแตะเข้าไปที่ HUAWEI Share เลยนะไอคอนมันจะเป็นในส่วนตัวจะมีตัว Shortcut Maker นะครับแล้วก็จะมีที่เป็น Play G Space Shortcut ตัวนี้นะครับ ขั้นตอนแรกให้เราติดตั้ง Shortcut Maker ไปก่อนนะครับ กดอนุญาต กดติดตั้ง กด Setting นะครับ ขั้นตอนต่อมาแตะที่ Play G Space Shortcut แตะเข้าไปเลยนะครับ แตะที่คำว่าอื่นๆ หลังจากนั้นปัดเลื่อนมานะครับ แล้วแตะคำว่า Shortcut Maker แล้วกดทุกครั้งนะครับ หลังจากนั้นเรากด Create Shortcut กดเพิ่ม แค่นี้เองนะครับ เราจะมี Play Store ขึ้นมาแล้วนะครับ ครั้งต่อไปนะครับ เราสามารถแตะที่ Play Store เข้าไปได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะง่ายกว่าสะดวกกว่านะครับ คราวนี้นะครับเราลองพิมพ์ Meet ติดตั้ง Meet ลงไปนะครับ พอกดติดตั้งไปเสร็จเรียบร้อยแล้วรอสักครู่หนึ่งครับ เขากำลังทำการดาวน์โหลดอยู่นะฮะ อ่าโอเคนี่โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผม back กลับมาให้เพื่อนสมาชิกได้ดูนิดนึงนะครับอ่าแล้วแตะไปที่ในส่วนตัว G Space อีกครั้งหนึ่งเรามาดูสัญลักษณ์ในส่วนของตัว Google Meet นะครับ ถ้าเราใช้งานผ่านแท็บเล็ตแล้วเราโหลดในส่วนตัว Google Meet มาจริงๆแล้ว Google Meet ไอคอนใหม่เนี่ยมันจะเป็นรูปตัวเหมือนกล้องวิดีโอและมีหลายๆสีหน่อยนะครับ มีสีเขียวสีเหลืองสีฟ้าตรงนี้ครับ ถ้าไม่ใช่สัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ แสดงว่ามันเป็นเวอร์ชันเก่า ถ้าเป็นเวอร์ชันเก่าทำอย่างไรนะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชันเก่าเมื่อโหลดมานะครับ ให้เราลบก่อนเลยนะฮะลบออกไปก่อนเลยนะครับ ขั้นตอนต่อมาให้เราไปโหลด เอ พี เค เวอร์ชันใหม่มา โดยการเข้าเว็บเบราว์เซอร์ หลังจากนั้นที่ช่องค้นหานะครับ ให้เราพิมพ์ไปว่า เอ พี เค Combo นะครับ พิมพ์ไป เอ พี เค Combo เลยนะครับ หลังจากนั้น เราแตะไปที่ ลิงก์เว็บไซต์ เอ พี เค Combo เลยนะครับ แล้วก็ช่องค้นหาตัวนี้เราแตะเข้าไปนะครับ พิมพ์ว่า Meet ลงไป เราดาวน์โหลด เอ พี เค จากหน้าเว็บไซต์มานะครับ แล้วก็กด Meet ไปเลยนะฮะ กด back กลับมากดอีกทีนึง กดดาวน์โหลด แล้วกดลูกศรเล็กๆตรงนี้ครับ กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วกดดาวน์โหลด แล้วก็ติดตั้งลงบนตัวเครื่องเลยนะครับ พอติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมาให้เราเข้าแอปพลิเคชัน G Space นะครับ หลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยเรากดเครื่องหมายบวก นะแล้วก็ไปเลือกตัว Meet แล้วกดโคลนแอปพลิเคชันเข้าไปนะเราก็จะได้ในส่วนของตัว Google Meet เวอร์ชันใหม่แล้วนะครับ ถ้าเป็นสมาร์ทโฟนเนี่ยดาวน์โหลดมันจะเป็นเวอร์ชันใหม่เลย แต่ว่าถ้าเป็นแท็บเล็ตเนี่ยผมไม่แน่ใจมันเกิดจากอะไร พอเรากดดาวน์โหลด Google Meet นะครับมันจะเป็นเวอร์ชันเก่านะครับ บางทีเวอร์ชันเก่ามันจะไม่สามารถแชร์หน้าจอได้นะครับ มันก็จะมีบางฟังก์ชันที่ไม่สามารถใช้งานได้นั่นเองนะครับ ดังนั้นก็แนะนำว่าถ้าเป็นแท็บเล็ตก็ใช้วิธีการนี้นะครับในการดาวน์โหลด เอ พี เค แล้วก็โคลนเข้าไปใน G Space เลยนะครับ คราวนี้วิธีการใช้งานก็แตะเข้าไปที่ตัว Meet เลยนะฮะอ่ะมันบังคับให้ติดตั้ง สามสิบสอง บิตก็กดติดตั้งด้วยนะครับ กดติดตั้งไปเลย แล้วกดเปิดเลยนะครับ กด Google Meet อีกครั้งหนึ่ง อ่านะครับ ตรงนี้เราก็สามารถเข้าใช้งานได้แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนตัวการใช้งาน Google Meet นะครับ เหมือนกันนะครับตัวนี้นะครับ เราเข้าร่วมประชุมเราก็ต้องจดรหัสนามาใส่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราแตะลิงก์ไม่ได้ เพราะว่ามันเข้าผ่านตัวจำลองระบบอีกทีหนึ่ง แต่อันนี้นะครับมันก็จะได้สัดส่วนมากกว่านะครับ เพราะว่ามันเป็นการใช้งานผ่านเจ้าตัวแอปพลิเคชันนั่นเองนะครับ การแชร์หน้าจอก็จะสามารถแชร์ได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของตัว สอง วิธีนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ถ้าเราอยากจะใช้งานได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนตัว Google Meet ผ่านตัว G Space เราสามารถแตะไปที่ไอคอน Google Meet ได้เลยนะครับ กดค้างไว้เลยนะครับ แล้วก็สร้างทางลัด กดเพิ่มนะเขาก็จะเพิ่มทางลัดมาที่หน้าจอ แต่สังเกตสัญลักษณ์นะครับ ถ้ามุมขวาเล็กๆนะครับ ถ้าเป็นรูปเบราว์เซอร์คือการใช้งานผ่านตัวเว็บเบราว์เซอร์ ถ้าเป็นตารางสีๆก็แสดงว่าใช้งานผ่านตัว G Space นั่นเองนะครับ ก็เลือกตามความสะดวกของผู้ใช้งานเลยนะครับ ว่าจะใช้งานผ่านตัวไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการที่ผมมาแนะนำให้เพื่อนสมาชิกได้รับทราบกันนะครับ การ setup การตั้งค่าจะมีขั้นตอนเยอะพอสมควรนะครับ แต่ว่าถ้าเรา setup เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะเข้าใช้งานก็เข้าเข้าได้เลย เช่นจะเข้าผ่านเบราว์เซอร์ที่เราเพิ่ม shortcut ไว้ก็แตะเข้าไป มันก็จะลิงก์เข้าไปได้เลย เราก็สามารถที่จะใช้งานได้เลย อ่ะโอเคนะครับ ตรงนี้ให้ปรับเป็น Desktop version ก่อน เมื่อกี้ผมปรับกลับมา แล้วก็แตะอีกครั้งหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ ก็สามารถใช้งานได้เลย แต่ว่าถ้าใช้งานผ่าน G G Space นะครับ ที่เป็น shortcut ก็แตะเข้าไป ก็ใช้งานได้เลยเช่นกันนะครับ มันก็จะเร็วขึ้น แต่มันจะเสียเวลาการ setup ครั้งเดียวนะครับ ก็สามารถใช้งานได้เช่นกันนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการใช้งานในส่วนตัว Google Meet นะครับ ผ่านเจ้าตัวในส่วนของตัวเครื่องสมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ต HUAWEI กันนะครับ ส่วนถ้าใครอยากใช้ในส่วน Google Classroom นะครับ Google Classroom ผมไม่ได้รับแจ้งว่ามีปัญหาอะไรนะครับ เราก็สามารถแตะไปที่ Play Store Shortcut ตัวนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ที่ Classroom ได้เลย Google นะครับ Classroom อ่ะ Google ไม่ใช่ Chrome เนี่ย Google Classroom ติดตั้งได้เลยนะครับ ก็สามารถใช้งานได้เช่นกันนะครับ เช่นกันนะครับแอปพลิเคชันอะไรที่มาเรียกหาบริการ Google Service เช่นตอนนี้แอปฮิตกันอย่างเช่นตัว Disney Plus นะครับ Hotstar ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดแล้วมาใช้งานผ่านเจ้าตัว G Space ได้เช่นกันนะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอที่ผมมาสอนวิธีการใช้งานในส่วนตัว Google Meet Google Classroom นะครับบนเครื่องสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต HUAWEI กันสำหรับใครดูคลิปนี้แล้วนะครับคิดว่าเป็นประโยชน์ถูกใจ ช่วยฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ช่วยฝากกดติดตามช่องเล็กๆผมไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร คลิปนี้ผมฝากไว้เท่านี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ